ปัญหาของค่าเงินบาทที่ยังคงแข็งค่าและส่งผลต่อธุรกิจการส่งออกของประเทศไทยนั้นจะมีทางออกอย่างไรนะครับแขกรับเชิญที่จะร่วมกันวิเคราะห์ในประเด็นนี้นั่นก็คือรองศาสตราจารย์ดรมนตรีโสคติยานุรักษ์นะครับผู้อำนวยการหลักสูตรรัตนประสานศาสตร์มหาบัณฑิตสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์หรือว่านิด้าอาจารย์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณมากที่ร่วมรายการนะครับ
ครับครับยินดีครับ
ท่านผู้ชมสามารถที่จะแสดงความคิดเห็นได้เหมือนเช่นเคยนะครับ022754225นะครับท่านคิดอย่างไรเงินบาทแข็งค่าคิดว่าควรจะมีทางออกอย่างไรหรือการแก้ปัญหานี้อย่างไรหรือแม้แต่ความขัดแย้งระหว่างกระทรวงการคลังกับแบงก์ชาติท่านผู้ชมคิดว่าควรจะหาทางยุติความขัดแย้งนี้อย่างไรนะครับอาจารย์ตอนนี้มีการพูดถึงเรื่องของความเสียหายในเรื่องของธุรกิจส่งออกเกี่ยวกับค่าเงินบาทที่แข็งค่าขึ้นค่อนข้างมากถึงตอนนี้จะเรียกว่าเป็นความเสียหายที่รุนแรงแค่ไหนครับ
ครับ คือเนื่องจากว่าโครงสร้างเศรษฐกิจไทยเนี่ยนะครับเราพึ่งพาการส่งออกค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นการส่งออกเนี่ยถ้าหากมีการลดลงซึ่งตอนนี้ตัวเลขของไตรมาสที่1เนี่ยครับการส่งออกเนี่ยเพิ่มขึ้นน้อยกว่าที่คาดไว้
ครับ อืม
นะครับซึ่งตรงนี้ก็เป็นการบ่งชี้เหมือนกันว่าส่วนหนึ่งอาจจะเป็นผลจากค่าเงินก็มีผลเพราะว่าการที่ค่าเงินแข็งค่าขึ้นเนี่ยครับ
อืม ครับ
ทำให้สินค้าเราเวลาส่งออกเนี่ยจะแพงขึ้นในสายตาต่างประเทศเพราะฉะนั้นพอแพงขึ้นเขาก็ซื้อของเราน้อยลง
ใช่ ครับ อืม
พอซื้อของน้อยลงมาเราก็จะผลิตน้อยลง
อืม
ผลตามมาคืออะไรถ้าผลิตน้อยลงโรงงานก็ต้องลดกำลังผลิต แรงงานก็จะตกงานเพราะฉะนั้นสิ่งที่จะตามมาก็คือผลต่อภาค
อืม ครับ อืมครับ
แรงงานที่จะได้รับผลกระทบเพราะฉะนั้นตรงนี้ยังไม่ค่อยชัดเจนนักในไตรมาสที่1เพราะปกติการส่งออกเนี่ยมักจะมีการคุยกันซื้อขายกันล่วงหน้ามีการตกลงกันล่วงหน้าเพราะฉะนั้นต้องดูไตรมาสที่2ว่าจะเป็นอย่างไรซึ่งไตรมาสที่2นี้อาจจะเห็นตัวเลขที่ชัดเจนกว่าไตรมาสที่ 1เพราะช่วงไตรมาสที่1เนี่ยค่าเงินแข็งค่าขึ้น
ครับ อือฮึ อืม ครับ อืม ครับ ครับ อือฮึ
ค่อนข้างเยอะเมื่อต้นปีนะครับหลังจากปีใหม่เปิดมาเนี่ยครับค่าเงินบาทก็อยู่ที่30บาท50สตางค์
ครับ
แล้วก็มาถึงเดือนเมษาก็ไปถึง28บาทกว่า
อา
ตอนนี้ก็ปรับอยู่ระหว่าง29บวกลบนิดหน่อย
อาครับ
ซึ่งตรงนี้ก็ถือว่า
อืม
ได้แข็งค่าขึ้น
ครับ
มากกว่า 5% ช่วงที่สูงสุดคือถึงไป
อืมครับ
6.3%
ครับ
นะครับซึ่งถือว่าสูงสุดในภูมิภาคนี้
อือฮึ
ประเทศอื่นๆในอาเซียนเนี่ยครับ
อืม
แข็งค่าขึ้นประมาณเปอร์เซ็นต์กว่าแต่ของเราบังเอิญแข็งค่าขึ้นมากคนอื่นเพราะสินค้าที่
ครับ
ส่งออกจากอาเซียนด้วยกันเนี่ยเทียบกันเนี่ยระหว่างประเทศจะเห็นชัดเลยว่าของไทยเรา
อืม
ราคา
ครับ
มันจะแพงกว่าประเทศข้างเคียงนะครับ
ใช่ ครับทีนี้ถ้างั้นเนี่ยกระทรวงการคลังก็ยังคงยืนยันที่จะให้แบงก์ชาติมีการลดอัตราดอกเบี้ยลงเพื่อที่จะสกัดเงินไทยเงินที่จะไหลเข้ามาลงทุนในประเทศไทยยังมีความจำเป็นอยู่ไหมครับการลดอัตราดอกเบี้ย
คืออย่างนี้ครับก็คือว่าเราต้องดูสาเหตุของค่าเงินที่แข็งก่อนว่าคืออะไรของเราตอนนี้ใช้ระบบอัตราแลกเปลี่ยนแบบลอยตัวแบบจัดการความหมายคือว่าถ้า เราเห็นว่ามันสูงแข็งเกินไปหรืออ่อนเกินไปแบงก์ชาติยังสามารถแทรกแซงได้ซึ่งที่ผ่านมาเราก็ใช้กลไกนี้ซึ่งอันนี้ต่างจากเมื่อปี
ครับ อือฮึ
40 ก่อนหน้านั้นเป็นระบบตะกร้าเงินเพราะนั้นคนละระบบกันปัจจุบันเราใช้ระบบลอยตัวแบบจัดการ
ครับ อืม อือฮึ
ทีนี้มันค่าเงินเกิดจากอะไรเกิดจากการที่มีความต้องการเงินบาทมากขึ้นค่าเงินบาทก็แข็งขึ้น
ครับ
ค่าเงินบาทเนี่ยครับคล้ายๆสินค้า
อือฮึ
เงินคือสินค้าชนิดหนึ่ง
อืม ครับ
เขาเอาเงินดอลลาร์มาซื้อบาทเขาเอาเงินเยนมาซื้อบาทเขาเอาเงินยูโรมาซื้อบาทเพื่อจะเอาบาทมาใช้ในประเทศเรา
อือฮึ
ความต้องการบาทจะเพิ่มขึ้น
ครับ
ค่าเงินบาทก็จะแข็งค่าขึ้นเพราะถ้าเปรียบง่ายๆครับที่ค่าเงินมันแข็งขึ้นตรงนี้ก็คือมันเหมือนกับ
อือฮึ
ต่างประเทศนำเงินเข้ามาแล้วเข้ามาเปลี่ยนเป็นบาท
อืม
เพื่อจะมาใช้บาทในประเทศนี้
ครับ
ใช้เพื่ออะไรนะครับตรงนี้แหละครับที่จะเห็นภาพ
อืม
เหมือนกับเป็นท่อน้ำ
อือฮึ
นะท่อเข้ามาท่อใหญ่มาก่อนแล้ว
ครับ
จากต่างประเทศไหลมาที่นี่เสร็จแล้วก็แยกเป็นท่อย่อยๆ
อือฮึ
ท่อหนึ่งก็เขาอาจจะเอาเงินไปหาประโยชน์จากการลงทุนในการทำธุรกิจ
อา แล้วก็ตัวดอกเบี้ยก็มีปัจจัยเสริมเหมือนกันใช่ไหมครับครับ
เป็นปัจจัยหนึ่ง แล้วก็ไปฝากแบงก์ก็มีนะครับตลาดเงินไปซื้อหุ้นก็มี
อืม อือฮึ
นะครับแล้วก็ไปซื้อตราสารหนี้ไปซื้อตราสารหนี้ระยะสั้นระยะยาวนะครับและก็อาจจะเอาเงินไปอีกส่วนหนึ่งอาจจะมีเรื่องเก็งกำไรปนมาด้วยเพราะนั้นมันก็จะมี5ท่อเล็กๆที่เข้ามา
ครับ อะฮะ อา แล้วทำไมเป็นเฉพาะในประเทศไทยล่ะครับเป็นเฉพาะเงินบาทเงินของประเทศอื่นในภูมิภาคเดียวกันทำไมไม่เหมือนกับประเทศไทย
ครับ ทีนี้เงินเนี่ยครับมันจะมีคุณสมบัติพิเศษ
ครับ
คล้ายๆกับน้ำน้ำจะไหลจากที่สูงไปสู่ที่ต่ำ
ใช่ครับ
เงินจะไหลจากที่ผลตอบแทนต่ำไปผลตอบแทนสูง
อือฮึ อือฮึ
ที่ไหนมีผลตอบแทนสูงเงินจะไปที่นั่น
อ๋อครับ
และประการที่2ที่ไหนปลอดภัยเงินจะอยู่ที่นั่น
ครับ
ที่ไหนความเสี่ยงน้อยๆเงินก็จะไปที่นั่นเพราะนั้นถ้าเทียบแล้วเนี่ย
ครับ
ตอนนี้ถ้าเราแผนที่โลกมากลางจะเห็นว่าที่ไหนบ้างที่น่าสนใจสหรัฐอเมริกาเองเศรษฐกิจก็ยังฟื้นไม่ชัดเจนญี่ปุ่นเองก็ยังทรงๆยุโรปเองยังไม่ดีเลยนะครับเพราะนั้นดูแล้วเนี่ยครับประเทศใหญ่ๆทางเศรษฐกิจสหรัฐอเมริกามีขนาดเศรษฐกิจเท่ากับ1ใน5ของเศรษฐกิจโลกยุโรปมีขนาดเท่ากับ1ใน5ของเศรษฐกิจโลก
อืม ครับ อือฮึ ครับ
ญี่ปุ่นประมาณ 10% ของเศรษฐกิจโลกรวมแล้วเนี่ยครับสหรัฐอเมริกาญี่ปุ่นยุโรปหมดไปแล้วครึ่งโลกแล้วทางเศรษฐกิจนะครับเพราะฉะนั้นเห็นว่าซีกหนึ่งไม่ดีแล้วเพราะฉะนั้นเม็ดเงินเหล่านี้ที่อยู่ในประเทศเหล่านี้จะไปที่ไหนล่ะครับก็ต้องหาที่ไปก็มีประเทศในเอเชียก็มีจีนอินเดียแล้วก็อาเซียนซึ่งกำลังเป็นดาวรุ่งเราพูดได้ง่ายเพราะจีนเองเนี่ยก็เติบโตมาต่อเนื่องระยะหนึ่งแล้วก็อาจจะไม่มีเรื่องอะไรที่ตื่นเต้นแล้ว
ครับ ครับ อืม ครับ อืม ครับ
อินเดียก็เช่นเดียวกันแต่อาเซียนบังเอิญมีข้อดีก็คือมีเรื่องของ AEC ซึ่งมันจะมีผลในอีก2ปีข้างหน้าตรงนี้เลยเป็นจุดหนึ่งที่เป็นแรงดึงดูดเป็นโอกาสใหม่และก็เป็นอนาคตนะครับเพราะว่า
อือฮึ อืม
AEC หรืออาเซียนเนี่ยครับมีการเติบโตประมาณ
ครับ
6.5% โดยเฉลี่ย
ครับ
ขณะที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยครับเติบโตประมาณบวก2 ญี่ปุ่นประมาณบวก
อือฮึ
1% ยุโรป 0% แต่อาเซียน 6.5% และเทียบและอาเซียนเนี่ยครับประชากรทั้งหมด10ประเทศ
ครับ อือฮึ
650 ล้านคน
อืมครับ
ซึ่งเท่ากับประชากรยุโรปบวกอเมริกานะครับเพราะตรงนี้มันก็เลยเป็นโอกาสหนึ่ง
ครับ แต่ว่าในอาเซียนก็ไม่ใช่มีประเทศไทยประเทศเดียวแต่ทำไมค่าเงินของไทยค่าเงินบาทจึงแข็งค่ากว่า ในประเทศอื่นๆในภูมิภาคเดียวกันหรือว่าใกล้เคียงกัน
ที นี้ของเรานี่เนื่องจากว่า ด้วยทำเลที่ตั้งเราเป็นศูนย์กลางของ AEC เราอยู่ตรงกลางและประกอบกับที่ผ่านมาเนี่ยเราเติบโตมาไม่สู้จะดีนักในช่วง
ครับ
5 ปีที่ผ่านมาเพิ่งมาช่วง
อือฮึ
2 ปีนี้ที่หลังจากทุกอย่างเริ่มชัดเจนเริ่มดีขึ้น
อืม ครับ อือฮึ
การเมืองมีเสถียรภาพมากขึ้น
อืม
ทำให้ก็เลยเป็นโอกาส
อืม
ซึ่งจริงๆในอาเซียนด้วยกันเนี่ยครับถ้าถามว่าประเทศไหนที่เป็นเป้าหมายของการเป็นฐานในการลงทุนอันดับหนึ่งก็คือประเทศไทย
ครับ อือฮึ ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้แหละครับก็เลยเป็นจุดหนึ่งและจากไทยเราเนี่ยครับสามารถทำธุรกรรมต่างๆนี่โยงไปถึงอาเซียนได้เกือบหมด
อืม
เพราะตรงนี้ก็เลยเป็นเป้าหมายประกอบกับดอกเบี้ยของเราเนี่ยก็สูงกว่าด้วย
ครับ อืม ครับ
ดอกเบี้ยตัวอย่างก็คือดอกเบี้ยนโยบาย
อือฮึ
ของไทยเราเนี่ยครับล่าสุดเราอยู่ที่ 2.75 ที่เรามองดอกเบี้ยเป็นตัวตั้งก่อนละกันดอกเบี้ยในสหรัฐอเมริกาดอกเบี้ยนโยบายของสหรัฐอเมริกา
ครับ อืม
0.25 ของญี่ปุ่น
อืม
0.1 ของยุโรปเพิ่งปรับลดไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว
อืม ครับ
ตอนนี้เหลือ
อือฮึ
0.5 ของอังกฤษอยู่ที่ 0.5 อังกฤษ 0.5 ยุโรป 0.5 แล้วก็ญี่ปุ่น
อืม
0.1 สหรัฐอเมริกา 0.25 ของเรา
ครับ
2.75
แล้วในเอเชียด้วยกันอย่างของสิงคโปร์มาเลย์อย่างประเทศอื่นๆก็
จริงๆก็
น้อยกว่าเรา
สูงกว่าเราบางประเทศก็สูงกว่าเราแต่คำว่าดอกเบี้ยคือตัวหนึ่งที่เป็นปัจจัยในการพิจารณาว่าจะโยกเข้ามาหรือไม่เขาจะดูอย่างอื่นด้วย
อะฮะ อะฮะ อ๋อ ครับ อืม
ดูความเสี่ยงดูอนาคตดูการเติบโตเพราะนั้นเขาจะบวกลบคูณหารกันเรียบร้อยแล้วว่าที่ไหน
อืม ครับ ครับ
สุทธิแล้วดีสุดนะครับ
อาครับ ถ้าอย่างงั้นถ้าจะมองว่าการแข็งค่าของเงินบาทมันก็มองได้ทั้งในแง่ของวิกฤตและก็โอกาสใช่ไหมแต่
จริงๆก็เป็นเช่นนั้นนะครับ
แต่ที่แต่ดูเหมือนว่าตอนนี้กลายเป็นวิกฤตในเรื่องของธุรกิจส่งออกทั้งๆที่เราก็คือ เศรษฐกิจหลักหัวใจหลักของเศรษฐกิจเราคือการส่งออกทั้งนั้นก็เป็นวิกฤตสำหรับประเทศไทยถูกไหมครับ
ครับ ครับ
ทางออกจะเป็นยังไง
คือวิกฤตเหตุผลก็คือว่าด้วยประเทศไทยพึ่งพาการส่งออกค่อนข้างเยอะ
ครับ
เราเกี่ยวข้องกับต่างประเทศถึง 72% ของเศรษฐกิจเราเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นประเด็นหนึ่งหลักทางวิชาการเขาก็มีเขียนไว้ว่า ประเทศที่มีขนาดเล็กทางเศรษฐกิจ และพึ่งพาการส่งออกมากๆโดยหลักแล้วค่าเงินควรจะอ่อนกว่าความเป็นจริงเล็กน้อย
อืม
เพื่อเป็นประโยชน์ กับประเทศนั่นคือหลักว่าอย่างนั้น
ครับ อือฮึ
ของเราเศรษฐกิจขนาดเล็กไหมเราเล็กเรามีขนาดเข้ากับ 0.7 ของเศรษฐกิจโลก
ครับ
0.7 นะครับจากเศรษฐกิจโลก100ส่วนเนี่ยเราแค่ 0.7% นะครับเพราะนั้นเข้าข่ายประเทศที่มีขนาดเล็ก
ครับ
เราพึ่งพาการส่งออกเยอะไหมเราพึ่งพา 72% เพราะฉะนั้นก็บ่งบอกว่า
อืม
น่าจะเข้าเกณฑ์ตามหลักวิชาการนั่นคือค่าเงินควรจะอ่อนกว่าความเป็นจริงเล็กน้อย
ครับ อือฮึ
เพราะฉะนั้นตรงนี้โดยหลักแล้วควรจะเป็นเช่นนั้นเพราะฉะนั้นตรงนี้ณตอนนี้ดูเหมือนว่าแม้แต่หน่วยงานต่างๆก็ออกมายอมรับว่าค่าเงินเราแข็งเกินความเป็นจริงเพราะโดยหลักแล้วก็ควรจะอ่อนกว่าความเป็นจริง
ครับ อือฮึ
เพื่อประโยชน์เพราะเรามีทั้งส่งออกและมีทั้งนำเข้าด้วย
อืมครับ
จริงๆถ้าแข็งเนี่ยมันก็มีข้อดีก็คือนำเข้าเราก็ได้ประโยชน์
ครับ
แต่พอหักลบกลบเหลือดูแล้วเนี่ย
เราจะเสียประโยชน์มากกว่า
เราจะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เลยเป็นประเด็นว่าถ้าอย่างนั้นควรจะต้องดูแลหรือไม่นะครับนะ
อา ครับ ทีนี้ถ้าเกิดมาตรการดอกเบี้ยลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายลง จะเป็นวิธีการหลักไหมครับในขณะที่ทางแบงก์ชาติบอกว่าเป็นปัจจัยรองเป็นเรื่องรองมีอย่างอื่นต้องให้ทำไปก่อนดีกว่า
ครับ
แล้วไม่คุ้มกับความเสี่ยงที่เกิดขึ้นในเรื่องของ ฟองสบู่ในเรื่องของหนี้สาธารณะหนี้ครัวเรือนที่จะเพิ่มขึ้นอาจารย์คิดว่าควรจะให้น้ำหนักกับเรื่องนี้อย่างไร
คือจริงๆเนี่ยครับ วิธีการดอกเบี้ยผมมองว่าเป็นเครื่องมือหนึ่งแต่เป็นเครื่องมือที่ยืดหยุ่นที่สุดนะครับด้วยเหตุผลก็คือว่าเนื่องจากคณะกรรมการนโยบายการเงินเนี่ยครับ ประชุมทุกๆ6สัปดาห์ต่อ1ครั้ง
ครับ
และการประชุมแต่ละครั้งเนี่ยครับก็จะมีข้อมูลเข้ามาดูแล้วก็สามารถจะใช้ดอกเบี้ยเป็นเครื่องมือได้เพราะฉะนั้นมันสามารถจะปรับได้ค่อนข้างจะง่ายโดยใช้มติที่ประชุม
ของกนง.
นะครับ ของกนง.
ครับ
เท่านั้นเองนะครับซึ่งกรรมการก็มีอยู่7ท่านนะครับแล้วก็
แล้วก็ผู้ว่าแบงก์ชาติก็อยู่ในนั้นด้วย
ใช้ ด้วยแล้วก็มีรองผู้ว่าอยู่ด้วยซึ่งก็ต้องหารือกันที่นั่นว่าเป็นอย่างไรซึ่งปกติก็มักจะเอกฉันท์แต่บางครั้งก็ถือว่าเกินกึ่งหนึ่งก็ถือว่า
ครับ อา อือฮึ
โอเคแล้ว
อาครับ
นะครับแต่ส่วนใหญ่มักจะเอกฉันท์นะครับว่าจะปรับลดหรือไม่ต่างๆเพราะฉะนั้นคณะกรรมการชุดนี้เนี่ยประชุมตามปกติ6สัปดาห์ต่อครั้งเพราะฉะนั้นการที่ใช้มาตรการดอกเบี้ยเนี่ยผมมองว่ายืดหยุ่นในเหตุผลที่ว่า
ครับ
ทุกๆ6สัปดาห์เราประชุมแล้วก็ปรับได้และจะปรับได้มากน้อยก็ขึ้นอยู่กับมติตรงนี้
ประเมินได้ อืม
ส่วนการที่จะใช้มาตรการอื่นนั้นถามว่าช่วยได้ไหมจริงๆถ้าเราดูเมื่อกี้ท่อน้ำที่เข้ามาเนี่ยมันแยกออกมาเป็นท่อย่อยๆซึ่งมันมีข้อมูลอยู่ว่ามันไปโป่งตรงท่อไหน
ครับ อา ครับ
ซึ่งล่าสุดเนี่ยตัวเลขออกมาว่าท่อที่ไปโป่งมากสุดท่อเล็กนะครับ
ครับ
มากสุดก็คือตราสารหนี้ระยะสั้น
อืมครับ
ซึ่งจะเข้ามามากกว่าปกติ
อือฮึ
นะครับซึ่งตรงนี้ก็เป็นวิธีการว่าเราจะใช้ดอกเบี้ยอย่างเดียวไหมหรือใช้เอาอะไรไปกั้นตรงท่อเล็กบ้างไหม
ครับ อาครับ
เพราะนั้นก็คือมีปิดท่อใหญ่บางๆโดยใช้ดอกเบี้ยได้ไหม
อะฮะ
แล้วก็มีมาตรการย่อยๆไปกำกับเฉพาะจุด
อาครับนั่นหมายถึงว่าความเห็นของอาจารย์อาจารย์คิดว่ามาตรการทางด้านดอกเบี้ยจะเป็นมาตรการหลักในการแก้ปัญหาค่าเงินที่แข็งขึ้น
ซึ่งตรง
ไม่ใช่เป็นปัจจัยรองเป็นปัจจัยหลักในการที่จะแก้ปัญหานี้เลย
ก็คือ น่าจะคล่องตัวที่สุดนะครับน่าจะคล่องตัวที่สุดเพราะว่าการคิดมาตรการอะไรขึ้นมาเนี่ยเป็นมาตรการเฉพาะครั้งเฉพาะคราว
อาครับ ครับ
ถ้าใช้แล้วเนี่ยถ้าเกิดไม่ประสบความสำเร็จแล้วเราไปยกเลิกเนี่ยความเชื่อมั่นต่อการบริหารมันก็จะเสียไป
อืม ครับ
ซึ่งเราเคยเกิดขึ้นมาแล้วครั้งหนึ่งเมื่อตอนปี
ครับ
49 เราใช้มาตรการที่มีการสำรองเงิน 30% ตรงนั้นก็สุดท้ายเราก็มีการเปลี่ยน
อือฮึ อืม
ในค่ำวันนั้นเลยนะครับเราประกาศตอนเช้าตอนค่ำก็มีการเปลี่ยนเพราะฉะนั้นตรงนี้ผมมองว่าการประกาศมาตรการเนี่ยมันอาจจะมีผลกระทบเหมือนกันก็คือว่าถ้ามาตรการนั้นเกิดไม่ประสบความสำเร็จเราก็ต้องประกาศมาตรการซ้ำแล้วก็หรือไม่ก็ยกเลิกซึ่งมันจะมีผลกระทบในเชิงของการบริหารนโยบาย
ครับ อืม ครับ ครับ
จะความเชื่อมั่นมันจะหายไปซึ่งตรงนี้เราอยากจะรักษาไว้เพราะนั้นผมว่าถ้าใช้ดอกเบี้ยเนี่ยน่าจะยืดหยุ่นเราผ่อนหนักผ่อนเบาได้พูดง่ายคือเราก็
อืม ครับ อือฮึ
ท่อน้ำใหญ่เนี่ยเราก็อาจจะเปิดก๊อกน้ำคล้ายๆแบบนั้น
อืม ครับ แต่ข้อกังวลของแบงก์ชาติก็คือเรื่องของภาวะฟองสบู่ปัญหาเงินเฟ้อเรื่องของหนี้สาธารณะที่จะเพิ่มขึ้น จะคุ้มกันไหมครับกับปัญหานี้ที่จะตามมาทีหลัง
ครับก็คือผมมองดูว่าถ้าดูเรื่องเงินเฟ้อเงินเฟ้อก็ถือว่าไม่สูง
ครับ
การเติบโตเศรษฐกิจขณะนี้ก็ไม่สูงประมาณ 5% กว่านะครับเงินเฟ้อก็ไม่มาก นะครับซึ่งถือว่ายังไม่เข้า
อืม
ยังไม่มีความไม่จำเป็นต้องไปวิตกเรื่องนี้แต่ถ้าเกิดเงินเฟ้อเราขึ้นไปถึง
ครับ
5-6% อันนี้อาจจะต้องระวัง
ครับ
ถ้าการเติบโตเศรษฐกิจขึ้นไปถึง 8-9% อันนี้อาจจะต้องระวังแต่ณตอนนี้มันยังไม่ใช่ขณะเดียวกันเรื่องฟองสบู่ถ้าดูแล้วเนี่ยครับขณะนี้อสังหาริมทรัพย์เกิดไหมจริงๆก็มีหลายหน่วยงานก็ยืนยันว่ายังไม่เกิดนะครับแล้วก็สำหรับตลาดหุ้นเองก็ยังไม่ใช่นะครับตลาดหุ้นเราก็ดูด้วยง่ายด้วยการค่า
อือฮึ อืม
PE ratio ค่า
อืม
PE ratio ขณะนี้ประมาณ15เท่า
ครับ
ซึ่งต่างจากตอนปี37ตอนปี37ค่า PE 50เท่า
อืม
เวียดนามฟองสบู่แตกเมื่อ4ปีที่แล้วค่า PE 80เท่า
ครับ
ของเราแค่15เท่าจึงถือว่าจริงๆยังต่ำกว่าในอเมริกาด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นถ้าดูประเด็นนี้แล้วก็ไม่น่าตกส่วนที่การที่จะก่อให้เกิดปัญหาหนี้
อืมครับ
อันนั้น
สาธารณะครับ
วิธีการก็มี ธนาคารแห่งประเทศไทยสามารถจะควบคุมเป็นจุดๆได้โดยผ่านสถาบันการเงินในการที่จะควบคุมการปล่อยสินเชื่อได้
อืม ครับ
ตรงนี้ก็เป็นมาตรการได้ซึ่งอันนี้ปกติธนาคารแห่งประเทศไทยสามารถจะทำตรงนี้ได้อยู่แล้วเป็นปกติเพราะฉะนั้นผมว่าถ้าเราดูปัญหาแล้วก็แยก
อืมครับ อืม
อาจจะบริหารท่อเล็กๆเนี่ยครับ
ครับ
ท่อไหนไม่จำเป็นก็ไม่ต้องไปทำท่อไหนจำเป็นอาจจะมีมาตรการเสริมส่วนมาตรการที่มันได้ผลกระทบในวงกว้างอาจจะใช้กลไกของดอกเบี้ยผมว่าต้องใช้ผสมผสานกันนะครับ
อืม อืมครับมาตรการของแบงก์ชาติที่ได้มีการให้คำแนะนำมาทางกระทรวงการคลัง4มาตรการเรื่องของการออกพันธบัตรเรื่องของการขึ้นค่าธรรมเนียมอะไรต่างๆของคนที่จะมาลงทุนเอาเงินต่างประเทศมาลงทุน จะเป็นปัจจัยที่ต้องมาผสมผสานกันด้วยไหมฮะอาจารย์
ครับถูกต้องเพราะมาตรการเหล่านี้เนี่ยครับมีบางมาตรการก็เคยใช้มาแล้วในต่างประเทศ
ครับ อืม
แล้วก็อย่างเช่นอินโดนีเซียก็เคยใช้เมื่อ4ปีที่แล้วประมาณปี 5253ก็ไม่ได้ประสบความสำเร็จเพราะฉะนั้นมาตรการเหล่านี้ก็คือเนื่องจากไม่ใช่เป็นมาตรการปกติ
ครับ อือฮึ อืม ครับ
มาตรการตรงนี้มันมีเงื่อนไขบางอย่างเพราะฉะนั้นส่วนดอกเบี้ยเนี่ยอาจจะ อย่างที่ผมเรียนว่ามันคล่องตัวยืดหยุ่นถ้าเกิดเราเหมือนกับเราเปิดก๊อกน้ำนะครับเปิดวาล์วถ้าเกิดมันบักหนักเบาเราก็ผ่อนคลายซึ่งตั้งจะได้ดีกว่านะครับ
อืม ครับ ครับ อืม ครับ ถ้าอย่างนั้นคนที่จะต้องเสนอหรือว่าหน่วยงานองค์กรที่ต้องเสนอมาตรการเรื่องดอกเบี้ยเนี่ยก็คือแบงก์ชาติหรือว่ากนง. ต้องเป็นมติของกนง.ไหมฮะ
มติเป็นมติของกนง.
แต่ต้องเสนอโดยผู้ว่าการแบงก์ชาติ
ก็คือก็เป็นวาระในที่ประชุมว่าจะพิจารณาอย่างไรก็คือว่ากนง.นี่เป็นกลไกที่ใช้ในการบริหารนโยบายการเงิน
ครับ อืม
ซึ่งแบงก์ชาติเองจริงๆภารกิจก็คือ
อา
ดูแลนโยบายการเงินและกำกับสถาบันการเงินด้วยพร้อมๆกันและดูแลตลาดเงินทั้งหมดเพราะฉะนั้นตรงนี้
ครับ อืม ครับ อา
ที่จะต้องคำนึงถึงเพราะฉะนั้นในกนง.เนี่ยก็จะใช้มติที่ประชุม
อาครับ อืมครับทีนี้จะทำอย่างไรครับระหว่างรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังกับผู้ว่าแบงก์ชาติที่ยังคงมี ท่าทีที่อาจจะไม่เห็นด้วยกับหรือว่าอาจจะขัดแย้งกันในมาตรการการแก้ปัญหาค่าของเงินบาทเนี่ยในเมื่อต่างฝ่ายต่างก็มีเหตุผลที่น่าจะเข้าใจกันได้ก็น่าจะคุยกันแล้วก็สามารถที่จะหาออกมาตรการที่เห็นร่วมกันได้ทำไมยังเห็นร่วมกันไม่ได้ยังคงงัดข้อกันอยู่อย่างนี้จะมีทางออกเรื่องนี้อย่างไรอาจารย์ฮะ
ครับ คือจริงๆผมว่าน่าจะ คืออยากให้มองภาพรวมนะครับ
ครับ
ก็คือจริงๆเนี่ยครับ รัฐบาลเองเนี่ยต้องดูทั้งหมด ก็คือดูภาพใหญ่
อืม ครับ
ส่วนแบงก์ชาติเองเนี่ยอาจจะภารกิจหลักก็คือดูแลเฉพาะในส่วนที่เกี่ยวกับเรื่องของตลาดเงินจริงๆมันมีอีกซีกหนึ่งคือตลาดทุน
อา ครับ
ซึ่งแบงก์ชาติไม่ได้ดูแลโดยตรง
อือฮึ
นะครับและปัจจุบันเนี่ยตลาดทุนก็จะมีบทบาทมากขึ้นเพราะฉะนั้นการใช้มาตรการต่างๆก็ต้องคำนึงถึง2ด้าน
อือฮึ อา
แบงก์ชาติเองดูแลตลาดในอดีตเนี่ยเราไม่มีตลาดทุนหรือตลาดหุ้น ตลาดเงินจะมีความสำคัญ 100% แต่ปัจจุบันเนี่ยตลาดทุนเริ่มมีบทบาทมากขึ้นเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็จำเป็นต้องมองถึงปัจจัยหลายอย่างเพราะฉะนั้นภาพรวมเนี่ยจำเป็นต้องมองด้วยนะครับซึ่งก็เห็นใจนะครับแบงก์ชาติทำภารกิจของตัวเอง
ครับ อืมครับ อืม อืม อืม
นะครับมีขอบเขตพูดง่ายๆก็คือมีภารกิจหลักๆอะไรบ้างก็ทำตามหน้าที่
อือฮึ ครับ ครับ ครับ
รัฐบาลเองก็ดูแลอีกส่วนหนึ่งก็คือดูแลภาพใหญ่ก็อยากเห็นแบบนี้เพราะตรงนี้ผมว่าวิธีการก็คือคงจะต้องน่าจะนั่งคุยกันนะครับก็คือก็
อะฮะ แต่ก็ ดูเหมือนว่าทั้งสองท่านได้คุยกันไปแล้วนะครับ
ครับคล้ายๆอย่างนั้น
ตอนที่ไปประชุมที่อินเดียเห็นว่าอย่างงั้นแต่ก็ยังคงยังงัดข้อกันอยู่อีก
ครับครับ ครับครับคือจริงๆแล้วเนี่ยจะถามว่าสองฝ่ายนี้อิสระจากกันใช่ไหม
<chuckles> ครับ
โดยหลักการบริหารเขาถือว่ากลไกบริหารอิสระเพียงแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยเป้าหมายก็คือผมเชื่อว่าทุกฝ่ายก็คงอยากเห็นประเทศเดินหน้าต่อ
อือฮึ อืม ใช่ครับ
นะครับแล้วก็ไม่อยากจะให้เกิดปัญหาต่อไปทางเศรษฐกิจนะครับเดินหน้าอย่างมั่นคงและยั่งยืน
อือฮึ อืม
ซึ่งตอนนี้เราเป็นโอกาสดีของเราที่ภูมิภาคนี้จะมีการรวมกลุ่มกันเป็น
ครับ
AEC แล้วก็มีการเติบโตตอนนี้ถนนทุกสายนี่มุ่งสู่ตรงนี้แหละเพราะนั้นเพียงแต่ว่าเราจะใช้ประโยชน์จากตรงนี้อย่างไรให้เหมาะสมภายใต้เงื่อนไข
อืมครับ อืม ครับ ครับ
นะครับที่ดีที่สุดนะครับ
เออที่สุดของเศรษฐกิจของประเทศตอนนี้ดูเหมือนว่าทาง
ครับ
รัฐบาลเองก็ออกมาคล้ายๆกดดันผู้ว่าแบงก์ชาติอยู่ตลอดเวลาแล้วก็ดูเหมือนว่าก็ยังไม่มีท่าทีอะไรออกมาจากทางผู้ว่าแบงก์ชาติสุดท้ายแล้ว คิดว่าผู้ว่าแบงก์ชาติจะมีความอดทนพอไหมครับกับการถูกกดดันจากฝ่ายรัฐบาลมากขนาดนี้หรือว่ากระแสข่าวเรื่องของการปลดก็ยังมีอยู่ทุกวันเหมือนกันกรณีนี้ตามมามันจะ สุดท้ายแล้วจะเป็นอย่างไรหรือว่ามองบทบาทของผู้ว่าแบงก์ชาติอย่างไรฮะอาจารย์
ผมว่าก็ต้องยึดหลักวิชาการนะครับผมว่าสุดท้ายคงหนีไม่พ้นหลักวิชาการ
อือฮึ อืม
คือหลักวิชาการเขาก็มีการศึกษาไว้มีการเขียนไว้มีการใช้มาตรการต่างๆในหลายประเทศ
อือฮึ
มาตรการบางมาตรการก็ประสบความสำเร็จบางมาตรการก็ไม่สำเร็จคือมาตรการใดมาตรการหนึ่งเนี่ยมันคงไม่ได้ผลทุกอย่าง
ครับ ครับ
นะครับคือมันอาจจะได้ผลบางอย่างแต่ถามว่าได้ผลบางอย่างแล้วดีขึ้นพอไหม
อืม ครับ
คือมันอาจจะได้ผลไม่ครบทุกเรื่องนะครับแต่อย่างน้อยดีขึ้นนะครับบางอย่างเหมือนเดิมแต่บางอย่างดีขึ้นผมว่าก็น่าจะเพียงพอแล้วนะครับ
อืม ครับ อืมครับก็มีความเห็นจากท่านผู้ชมทางบ้านนะครับก็บอกว่าอยากให้กระทรวงการคลังและธนาคารแห่งประเทศไทยนั้นคุยหารือกันเพื่อจะร่วมกันแก้ปัญหานี้ให้ได้นะครับก็เป็นความเห็นแล้วก็มีคำถามเข้ามาด้วยนะครับบอกว่าเงินบาทจะยังคงแข็งค่าไปอีกนานไหมอาจารย์เพราะว่า นักลงทุนอาจจะต้องคิดที่จะดูว่าเอ๊ะในต่างประเทศจะต้องทำอะไรต่อไปได้บ้าง
ครับคือถ้าดูตามสถานการณ์ขณะนี้นะครับสหรัฐอเมริกาใช้มาตรการ QE
ครับ
3บวก QE
ครับ
4นะครับความหมายก็คือธนาคารกลางของสหรัฐอเมริกานะครับจะเติมเงินเข้ามาในระบบอีกเดือนละ 85,000 ล้านเหรียญ
อืม
และจะทำแบบนี้ต่อเนื่องกัน
ครับ
นะครับตามเป้าหมายเดิมคืออีก3ปี
โอ้
ใส่เงินเข้ามานะครับการใส่เงินเข้ามานี่ความหมายคือยังไงก็ทำให้
ครับ
ดอกเบี้ยในอเมริกาก็จะลดต่ำลง
อืม
สุดท้ายเงินมันก็จะหนีไปทั่วโลกก็จะหนีมาที่เราซึ่งที่ไหนมีอนาคตเงินก็จะไปที่นั่นเพราะฉะนั้นตรงนี้จะเงินจะไหลเข้ามาอีก
ครับ อืม อืม ครับ อือฮึ
แล้วก็มาตรการนี้ผมยังเชื่อว่าจะทำต่อเนื่องกันอีกอย่างน้อย1ปี
อืม
จนกว่าอัตราการว่างงานจะลดลงเหลือ
ครับ
6.5 ขณะนี้ล่าสุดลงมาเหลือจาก 7.7 เมื่อปลายปีที่แล้วตอนนี้มาเหลือ
อือฮึ ครับ อือฮึ
7.5 ยังเหลืออีก 1% ต้องใช้เวลาไม่น้อยกว่า1 ปีเพราะฉะนั้นมาตรการนี้ยังดำเนินอยู่เพราะฉะนั้นโอกาสที่เงินไหลเข้ามายังมีอยู่
อืม อืมครับ อือฮึ
ที่หนักกว่านั้นก็คือญี่ปุ่น นายกรัฐมนตรีของญี่ปุ่นท่านใหม่
ครับ
นะครับได้มีมาตรการโดยมีการเปลี่ยนผู้ว่าแบงก์ชาติแล้ว
อืม
แล้วก็มาตรการใหม่ก็คือใช้ QE เช่นเดียวกับอเมริกาโดยอัดฉีดเงินเข้ามาเดือนละ7ล้านล้านเยน
ครับ อืม
ถ้าคิดเป็นดอลลาร์ก็ตกประมาณ 70,000 ล้านเหรียญโดยประมาณ
ครับ
ใส่เงินเข้ามาอีกและถามว่าแล้วเงินจะไปไหน เงินมันก็คงหนีเพราะที่ญี่ปุ่นดอกเบี้ย 0.1 นะครับเงินก็จะหนีมาที่ประเทศที่มีอนาคตอีกเพราะนั้นโอกาสที่เงินจะไหลเข้ามาเนี่ยมีความเป็นไปได้สูง
อา แล้ว ค่าเงินบาทยังคงแข็งค่าไปอีกนับจากนี้ก็ปีหรือ2ปีข้างหน้าอย่างนั้นไหมครับ
ก็มีโอกาสเพราะนั้นตรงนี้แหละครับที่ว่าเราต้องคำนึงถึงเพราะนั้นแบงก์ชาติเองและทางกระทรวงการคลังคงจะมองระยะยาวด้วย
อืม อืม
เราคงไม่ใช่มองแค่วันนี้พรุ่งนี้แต่มองว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นต่อเนื่องจากนี้นะครับยุโรปจะฟื้นไหมยัง
ครับ อืม อืมครับ
นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นประเด็นที่ว่าค่าเงินบาทมีโอกาสแข็งค่าขึ้น
ครับ อืม ครับ
นั่นหมายถึงการส่งออกก็จะ
ถ้า อ่า ตอนปัญหาตอนนี้ก็คือการส่งออกกำลังวิกฤตคิดว่าจะต้องรัฐบาลต้องเข้าไปดูแลอย่างไรครับธุรกิจส่งออก
ก็คงต้องช่วยทีนี้ถ้ามองกลับนะครับค่าเงินแข็งเนี่ยจริงๆมันก็มีข้อดี
ใช่ครับ
ในเมื่อมันแข็งและยังไม่มีมาตรการก็ควรใช้ประโยชน์จากความแข็งซะเลย
อืม อืม
ก็คือว่าความแข็งนี่ก็คือเราก็ซื้อวัตถุดิบก็ถูกลง
ครับ
เราซื้อเครื่องจักรก็ถูกลง
อือฮึ
เราเปลี่ยนเครื่องไม้เครื่องมือสมัยใหม่ก็ถูกตังลงนะครับมันก็จะมีข้อดีหรือบางทีบางบริษัทอยากจะขยายไปสู่ต่างประเทศก็สามารถจะไปซื้อกิจการตอนนี้ก็มีการไปซื้อกิจการต่างประเทศค่อนข้างเยอะ
อืม ครับ อืม ครับใช่ครับครับ
ก็จะถูกเงินลงเพราะนั้น
อืม
ก็คือว่าในขณะที่ยังแข็งอยู่และยังไม่มีมาตรการมาก็ลองคิดกลับนะครับก็แปลงตรงนี้เป็นโอกาสได้เหมือนกันนะครับก็อยากจะฝากด้วยนะครับ
ใช่ครับ อืมๆครับ มีอีกหลายคำถามมากอาจารย์นะแต่เวลาเราหมดแล้วไม่มีโอกาสได้พูดคุยมีคำถามหนึ่งน่าสนใจก็บอกว่าตอนนี้ประชาชนสับสนสุดท้ายประชาชนควรจะเชื่อใครระหว่างกระทรวงการคลังกับแบงก์ชาติสั้นๆอาจารย์คิดว่าควรจะประชาชนควรจะต้องฟังใครหรือเชื่อใคร
ครับครับ ก็คือทั้ง สองฝ่ายก็มีภารกิจที่ต้องดูแลแต่ผมว่ารัฐบาลคงมองภาพใหญ่แต่ของแบงก์ชาติอาจจะมองภาพส่วนที่ตัวเองรับผิดชอบเพราะฉะนั้นผมว่าถ้าหันหน้าเข้าหากันปรับนะครับจริงๆน่าจะมีส่วนอื่นเข้ามาเสริมด้วยนะอีกหลายฝ่ายนะเพราะว่าต้องฟังหลายฝ่าย
อาครับ อา ครับ ครับ อืม ครับครับ
นะครับไปช่วยกันนะครับเพราะว่าเรามีโอกาสมีอนาคตอีกเยอะครับทางเศรษฐกิจครับ
ใช่ๆน่าจะเป็นเรื่องของโอกาสมากกว่าแทนที่จะ
น่าจะเป็นโอกาสมากกว่าครับ
ทำให้เป็นวิกฤต <chuckles> มีคำถามอยู่อีกเยอะเผื่อฝากอาจารย์ไปดูต่อนะฮะขอบพระคุณอาจารย์นะฮะขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับครับครับ ครับ ได้เลยครับครับขอบคุณครับครับขอบคุณครับครับ
เอาละครับนี่คือทั้งหมดของรายการฟันธงสำหรับคืนนี้นะครับขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชมผมจอมเพชรประดับและแขกรับเชิญรวมทั้งทีมงานคืนนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ